โครงการกล้วยพืชเศรษฐกิจพอเพียงในท้องถิ่น เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นปรัชญาของศาสตร์พระราชารัชกาลที่ เก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ชี้ถึงแนวทางการดำรงชีวิตอยู่ และปฏิบัติตนของประชาชนให้ดำเนินไปในทางสายกลาง ให้มีความพอเพียง ความพอประมาณ ความมีเหตุผลทั้งนี้จะต้องอาศัยความรอบรู้ ความรอบคอบ และความระมัดระวังอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิต เพื่อให้สมดุลและพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด กล้วยเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีการปลูกกันจำนวนมากในชุมชน เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตในท้องถิ่น รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ ทักษะการประกอบอาชีพของนักเรียน การสร้างรายได้ระหว่างเรียน และการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนสทิงพระชนูปถัมภ์จึงได้จัดทำโครงการกล้วย เพื่อเศรษฐกิจพอเพียงในท้องถิ่น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพิ่มทักษะอาชีพการปลูกกล้วยและการแปรรูปกล้วย สร้างรายได้ระหว่างเรียน ให้โอกาสนักเรียนได้มีรายได้ระหว่างเรียน ปลูกฝังหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียน มีเป้าหมายคือนักเรียนโรงเรียนสทิงพระชนูปถัมภ์ที่มีความรู้และทักษะอาชีพ และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขในปัจจุบันและต่อไปในอนาคต วิธีดำเนินการ นักเรียนทุกคนสมัครเลือกเรียนกิจกรรมตามความสนใจและความถนัดของนักเรียนตามกิจกรรม หก กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง ปลูกกล้วย กลุ่มที่ สอง ผลิตภัณฑ์จากกาบกล้วย กลุ่มที่ สาม จักสานเชือกกล้วย กลุ่มที่ สี่ ขนมหวานจากกล้วย กลุ่มที่ ห้า อาหารคาวจากผลิตภัณฑ์กล้วย และกลุ่มที่ หก กล้วยกรอบแก้ว ระยะเวลาในการจัดกิจกรรมคือสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบประมาณที่ใช้ หกพัน บาท ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจและสามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคต นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นและชุมชน นักเรียนมีความภาคภูมิใจในตนเองและมีแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพสุจริตในการหารายได้ นักเรียนพึ่งพาตนเองได้จากการมีทักษะอาชีพและมีรายได้ระหว่างเรียน นักเรียนดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขในปัจจุบันและต่อไปในอนาคต นักเรียนนำความรู้และทักษะนี้ไปขยายผลต่อในชุมชนเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนต่อไปได้